สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกม มือถือเกมใหม่คือ Soccer Spirit นี่นะครับ ตามภาพเลย ก็เป็นเกมแนว เกมการ์ด ฟุตบอล ก็คล้ายๆฟุตบอลนะครับ มีการแบ่ง turn กันโจมตี ก็ต้องพูดก่อนว่า เหมาะกับผู้ที่เล่นชอบเล่นเกมแนววางแผน turnbase เพราะมันต้องมีอะไรให้คิดเยอะ สำหรับน้องๆที่ยังอยู่ชั้นประถมก็ อย่าเล่นเลย เพราะมันจะซับซ้อน มากกว่าปกติ อันนี้มี Daily Event ด้วย อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูระบบเกมก่อนเลยดีกว่า โอ้โหเขาลบ stack โอ้ยังยังหกนาที อืม เกมนี้เล่นบน BlueStacks ก็ได้นะครับ แต่เวลา loading ตัวเนี้ยมันอาจจะไม่เต็มร้อย ก็คือค้างก็ต้องออกไปโหลดใหม่ นี่ครับ เลือกฝ่ายเลือกฝั่ง ทีมผมก็อยู่ข้างล่าง นี่ฮะ เกต action เกตฝ่ายไหนเต็มก่อนก็ได้เดินเกมก่อน เนี่ยเขาเลือกที่จะโจมตีบุกเข้ามา แต่เราตัดบอลได้ครับ เราเลือดเยอะกว่า พลังโจมตีมากกว่า พอเขา turn เรา action เต็ม ถ้าไปอยู่แนวหน้าเราก็เลือกได้ว่าจะ shoot หรือเปล่า หรือจะเข้าปะทะก็เป็น penetrate เนี่ย หรือส่งบอลก็ได้ ขอเลือกส่งบอลครับ เพราะส่งบอลเนี้ยจะบวก attack เมื่อกี้ แล้วทีนี้เป็นตัวกองหน้าก็จะชูตธรรมดาก็ได้ แต่ถ้าเกตตรงนี้เต็ม หนึ่งขีด แล้วถ้าไม่ตายใช้ skill นี้ก็หนึ่งขีด ก็เลือกที่จะใช้ skill ได้ อันนี้เป็น skill shoot ก็จะเพิ่มแรงโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพิ่ม โอกาสเกิด critical อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ critical นี่ก็ถือว่าในเกมนี้ถือว่าแรง แรงกว่า damage ปกติมาก นี่ครับเกรดใครเต็มก่อนก็ได้เดินก่อน เวลาบอลอยู่ที่เขาแล้วเราเป็นฝ่าย เข้าไปเบียดแย่งก็จะเปลี่ยนจากคำสั่ง penetrate เป็น steal คือเข้าไปแย่งบอล ถ้ามีค่า steal เยอะถึงเขาจะไม่ยังไม่ตาย ก็จะมีสิทธิ์ฉกบอลมาได้ ฮะ steal อีกรอบครับ นี่ก็จะมี skill ติดตัวโดนโจมตีและเลือดเด้งอะไรพวกนี้ฮะ ก็ต้องเข้าใจครับ กองหน้าจะเบียดกับกองหลังชนะมันก็ยาก แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายโจมตีก็คือ ที่พูดพูดกันบ่อยๆก็คือ ใส่ก่อนได้เปรียบ นี่ก็เหมือนกันครับเดินเหมือนกัน เนี่ยส่วนใหญ่ขึ้นมาก็จะพักบอลมากกว่า นอกจากจะเลือดเหลือเยอะๆนะครับกัปตันทีมผม ตัดบอลได้แล้วก็ชูเลยครับ พอเลือดโกเหลือน้อย วัดกันประตูเลยครับ เลือดผู้รักษาประตูเหลือศูนย์เมื่อไหร่ก็คือชนะ แต่ถ้าศูนย์แล้วเราจะกดปุ่มชูตใส่ หรือชูต จนเลือดเขาเหลือศูนย์แล้วก็ชนะเหมือนกัน โอเคครับจบไปเกมหนึ่ง อันนี้ก็จะมีอีเวนต์พวกนี้ด้วย คือถ้าตอบคำถามตรงนี้ถูก ก็จะเพิ่มเลือดให้ unit ของเราได้ กับนัดนี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง I just enjoy today วันนี้ดูสนุกสนานมาก โอ้หัวใจลบครับ ตอบผิดก็นี่ฮะสิบแปดละเต็ม สามสิบ ก็คือจะเพิ่มเลือดได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราตอบถูกบ่อยๆ ก็ต้องถูกใจเขาประมาณนั้น จบไปแล้วครับหนึ่งแมตช์ แล้วถ้าทางจะค้างด้วยกับ BlueStacks ก็ประมาณนี้แหละครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรีใหม่ก่อน กับเกมนี้นะครับ สามารถสมัคร ไอ ดี กับ HIVE ได้ HIVE เนี่ยก็ H I V E เหมือนเป็นฮับของเกมก็คือเป็นสมัคร Account ตรงนั้นที่เดียวสามารถเล่นได้หลายๆเกม ของค่ายที่เขาไป เป็นส่วนร่วมด้วยกัน เหมือนเราสมัคร Facebook แล้วเราไปเล่นหลายๆเกมของ Facebook ได้ประมาณนั้นแหละครับ HIVE นี่ก็ไม่แนะนำให้ปั๊ม ไอ ดี นะครับ รู้สึกจะมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกัน ว่าประมาณหนึ่งคอมหนึ่งเครื่องนี่สมัครได้สักกี่ ไอ ดี ก็ สมัครปกติไป ถ้าลองเล่นดูแล้ว เปิดได้ตัวไม่ถูกใจอะไรก็ ลองอีกสัก ไอ ดี สอง ไอ ดี ได้แต่อย่ามากกว่านั้น เพราะ ลองทำทุเรศด้วยการปั๊มมาแล้วก็ ปั๊มด้วยการมั่วด้วยทำ ไอ ดี password ไม่ได้สักอัน เสียสิทธิ์ไปเปล่าๆเลย เนี่ยเปิดเข้าเกมมาก็มีหน้าจออีเวนต์อะไรพวกนี้ด้วย ก็แนะนำให้สนใจภาษาอังกฤษกันเพิ่มขึ้นสักหน่อยก็ดีนะครับ เพราะเกมส่วนใหญ่มัน ก็เป็นภาษาอังกฤษพื้นฐานนี่แหละ จะมารอให้แปลไทยตลอดก็ อืม ช้าแล้ว ถึงจะเขาจะแปลภาษาไทยมา เราก็ต้องไปทำความเข้าใจอยู่ดีนะ ก็เหมือนเรียกใช้คำว่าอะไรแปลไทยเป็นไทยอีกทีเพราะมันจะสับสน เติมตามครั้งแรกจะถูกหน่อยสามร้อย ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ เล็งอยู่เหมือนกัน แต่ขอดูระบบเกมอีกสักพักก่อน นี่นะครับชื่อผม ก็เวลาสมัครแล้วก็เวลาสมัครใช้อีเมลหนึ่งอัน อีเมลไปสมัครกับ HIVE แล้วเวลาล็อกอินผู้ชื่อผู้แนะนำก็ ใส่ชื่อนี้ก็ได้ nickname ข้างบนก็ให้เป็น ชื่อของคุณชื่อเล่นของคุณเลือกเอา ช่องล่างอะไร reference อะไรเนี่ยแหละ ก็ ถ้าไม่รู้จะใส่ใครก็ใส่อันนี้ก็ได้ แต่ถ้าชวนเพื่อนมาเล่นด้วยก็ให้เพื่อนใส่ชื่อตัวเองไป เนี่ย WADTHEFOX ไปลองดูกันในเกมครับ โหมดมันมีมากมายนะครับ แต่จะลองอันนี้ก่อน เพราะค่อนข้างจะสูสีกับผม ถ้าไม่ค้างไปซะก่อนต้นเกมก็โอเค เนี่ยเวลาโหลดฉากก็มีบอกด้วย Super Power Up คือถ้ารวมร่างด้วยตัวประเภทเดียวกันอ่ะ มันก็จะได้ค่า stat มาส่วนหนึ่ง แล้วก็ได้ค่า skill มาหนึ่งเลเวล วัดกันเนี่ยเกรดตัวไหนเต็มก่อนบอลก็จะเด้งไปตัวนั้นครับ นี่งาน skill ตัวนี้ skill ก็คือ penetrate ก็คือเข้าปะทะ แรงโจมตีจะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รีเลือด inflict damage เนี่ย คืนมาให้เราอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ น่าจะประมาณว่าอัดเข้าไปเท่าไหร่ เราก็ได้เลือดคืนมาเท่านั้น แต่อัดธรรมดาก็ได้ครับ แล้วมันมี skill อันอื่นด้วย ที่เทพมากๆก็คือ เมื่ออัดเข้าไปแล้วมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะได้อัดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ก็คือ Action Gauge เนี่ยจะเต็มอีกครั้งหนึ่งทันที ลองดูครับ อ่า ไม่ติดครับ กาสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ก็จะมี skill skill อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ให้ดูนะครับเกรดมีสามเกรดนะครับ โอ้ยไปไรเอ้ยไปไรใจเย็นใจเย็น นี่เรามีถ้าหนึ่งเกรดอันนี้ใช้หนึ่งเกรดก็จะใช้ได้เลย แต่บางตัวจะมี skill ที่ต้องใช้สองเกรดก็ต้องรอให้ตรงนี้เต็มสองเกรดก่อน ถึงจะใช้ได้ อ่าอันนี้มี skill อันอื่นก็คือ pass แล้ว heal ทั้งแถว เห็นว่าบวก attack ด้วยครับ นี่ตัวชนของผม แนวหน้าครับจะปะทะก็ได้ครับ แต่ pass เพิ่มโจมตีดีกว่าอ่าครับตัวนี้ก็เป็นตัวชนของผมเหมือนกันในแนวหน้า ไปโดนชนไปละ ไม่รู้พลัง attack จะติดค้างอยู่หรือเปล่า ถ้าเขาคิดว่าเขาสู้เราไม่ได้เขาจะเลือกบล็อกนะครับ บล็อกจะทำให้เกจ action ลดลดลง พอเกจลดลงแล้ว บอลก็อาจจะเด้งไปที่ตัวอื่นที่เกจ action เต็มก่อนตัวตัวนั้น ก็จะทำให้ลำบากเหมือนกัน ถ้าโดนบล็อกเยอะๆตัวเก่งๆก็จะโดนบล็อกไว้ฮะ แล้วก็ดันบอลไม่ให้ตัวอ่อนแล้วเขาค่อยโจมตี เนี่ยเล่นกองหน้าก็โดนอย่างนี้แหละนี่แต่แล้วก็มีตัวถึกเนี่ยฮะ แล้วแต่เลย อ่ะฟื้นเร็ว โชว์ไปครับ พอเดินเกมมันครบทั้งแถวแล้ว มันก็จะฟื้นเลือด ก็ถือว่านับเป็นหนึ่ง turn โอกาสนี้ steal ก็ได้ครับ หรือบล็อกก็ได้บล็อกแล้วเกจมันจะลดลงไปอีก แล้วถ้ามีตัวอื่นที่เกจ action มีเต็มก่อนมันในแถวมันบอลก็จะเด้งไปที่ตัวนั้น แต่ไม่จำเป็นครับถ้าทางจะชนะได้ เรียบร้อยครับ ถึงเราจะโดน damage มากก็แต่กองหน้าก็ต้องปะทะ เลือดอย่างนี้ชนไหม shoot ไหม shoot ก็มีโอกาสเข้าครับแต่เพื่อความชัวร์ pass ครับ เขาฟื้นแล้ว พอครบหนึ่ง turn ที่เราเดินครบสามตัว shoot ครับชนะอยู่แล้ว ครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวดูอีกสักเกมก็ได้ ก็ยังไงก็มากะมาเล่นอยู่แล้วล่ะ จบเกมนี้ก็จะจะได้ค่าประสบการณ์ ได้เงิน และค่า จี พี และในโหมดอื่นๆก็มีสิทธิ์ได้ unit เพิ่มด้วยมาเพิ่มมาใช้ในการจัดทีม หรือเอามาขาย เยอะแยะ เดี๋ยวลองดูอีกเกมครับ เดี๋ยวจะไปแนะนำอันอื่นต่อ เกมนี้ก็จะเหมาะกับผู้ที่รู้ภาษาอังกฤษ นิดหน่อย ถ้าไม่รู้ก็ ใช้ Google Translate เอาครับ นี่ก็เป็นตัวพวก unit พิเศษ เขาเรียกอะไร Gatekeeper หรือเปล่า ฮะ BlueStacks ครับ เล่นผมซะแล้ว loading เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็ไม่เป็นไรครับ จะมาอ่านแนะนำให้ดู ถือว่าเป็นโอกาสหนึ่งเลย Increase Super Power Up ก็อย่างที่บอกที่ใช้ถ้าใช้ตัวประเภทเดียวกัน กินกันเองมันจะติด Superb Level Up ที่ว่าจะได้ Level Skill มาหนึ่ง Level ก็คือจะได้ skill มาหนึ่ง point แล้วก็จะเพิ่ม stat ให้อีกนิดหน่อย คือถ้าหาไม่ได้จริงๆ ยังหาไม่ได้ก็จะใช้ตัวนี้แทนได้ Little เนี่ย คือเลเวลตั้งแต่สี่ดาวลงมาใช้ตัวนี้ ตั้งแต่ห้าดาวขึ้นไปใช้ตัวนี้ ต่อไปก็มีคู่มาจะเพิ่มค่าประสบการณ์ให้เยอะมาก จะมาแนะนำการอัพเลเวลอีกครั้งในหนึ่งในคลิปต่อๆไป ใน list นี่ก็ใช้ในการ evo evolution ก็คือมีการอัปเกรดได้เหมือนกัน จากสี่ดาวเป็นห้าดาว ห้าดาวเป็นหกดาวได้ สามดาวเป็นสี่ดาวได้ และใช้ในการชาร์จการ์ดด้วย สี่ดาวปลอมของเราที่อัพเป็นห้าดาวมันจะตันที่ห้าดาว แต่ถ้าเราเอาสี่ดาวที่อัพเป็นห้าดาวแล้ว มา ชาร์จการ์ดด้วยตัวนี้มา train ด้วยตัวนี้ มันจะสามารถสุ่มเป็นห้าดาวใบอื่นได้ เป็นห้าดาวแท้ที่สามารถ ไป evolution เป็นหกดาวได้ ก็เก่งไปอีกขั้นหนึ่ง แต่แล้วแต่คนจะใช้บางคนก็ไม่ใช้หรอก ก็คือมันมีวิธีอื่นที่จะได้ห้าดาวแท้มาเหมือนกัน Beelzebub ใช้เพิ่ม stat นะฮะ บวก stat ห้า อันนี้เคยเจออยู่ อันนี้บวกออก stat เจ็ดเลย ขั้นเทพเลย เจอตัวนี้ไปแล้วรู้สึกว่าไม่รู้ว่า evo มาตัวนี้ได้มั้ง ก็เลย กินไปแล้ว <laughs> ได้ stat มาห้าไปแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวขอรีใหม่อีกรอบก่อน อย่าลืมนะครับตอนสมัคร ไอ ดี ก็ให้มีอีเมลอันนึงมาก่อน เมลของเราหนึ่งอัน สำหรับคนที่เล่นเกมบ่อยๆ ไม่อยากให้ไปมี อีเมลไปผูกกับอันอื่นก็ สมัครอีเมลเฉพาะเล่นเกมอะไรก็ได้สักอันสองอัน ก็เอาอีเมลช่องหนึ่ง แล้วก็ชื่อ ไอ ดี Password ของเรา สร้างใหม่ สร้าง ไอ ดี Password Password นี้ต้อง ต้องมีตัวอักษรด้วย มีตัวเลขด้วย และอักษรพิเศษด้วย เช่นอะไรจุดขีดบนขีดล่างอะไรพวกเนี้ย เครื่องหมายลบอะไรพวกเนี้ย ที่เป็นอักษรพิเศษ ก็ให้ผสมผสมกัน แต่เราก็จำไม่ได้ก็จดแยกแล้วกัน ก็จะสมัครตัวนั้นยากนิดนึง ชื่อ ไอ ดี ใหม่ของเราก็ เอาไว้ เป็น ยูนิคเลยเฉพาะตัวเลย พอมัน HIVE นี่รู้สึกว่าจะ โครงข่ายเขาเยอะไง ก็ ไอ ดี อะไรที่เราคิดว่าเราส่วนตัวแล้วบางที <laughs> คนอื่นเขาก็ใช้ไปแล้ว ใส่ตัวเลขไปเยอะๆหน่อย ชื่อ ไอ ดี ให้มันหลากหลายเลย ใส่คำว่า soccer ใส่ตัวเลขไป หนึ่ง สอง เจ็ด แปด หก หก อะไรพวกนี้ เราก็จดแยกไว้จะได้จำได้ด้วย password ก็อย่างที่บอก ต้องใส่ทั้งตัวเลข ตัวอักษร แล้วก็ตัวอักษรพิเศษ สัญ เอ้ย ตัวสัญลักษณ์พิเศษ พอผ่านตรงนั้นเสร็จก็จะมีใส่ชื่อ nickname nickname ก็จะเป็นชื่อในเกมของเรา อยู่ช่องบนก็ใส่ nickname ไป อันนี้ก็ต้องเฉพาะตัวหน่อยนึงเหมือนกัน สร้างเองได้ก็โอเค อย่างผมยังต้องใช้ AraiWah ไม่ได้เลยอะ ยังต้องมาใช้ชื่อนี้เลย ก็ใช้คุณก็เลือกชื่อ nickname คุณไป และช่องล่างก็อย่าลืมครับ ผู้แนะนำ WADTHEFOX ขอบคุณครับ เราจะเป็น friend กันได้ไหม ก็อยากได้ตัว ห้าดาวอะ หรือถ้าเป็นคุณเล่นบ่อยจริงๆ สี่ดาวก็ได้ แต่คุณ on บ่อยนะ และต้องเลเวลเยอะๆหน่อย อยากได้เลเวลกัน สามสิบ ขึ้น หรือไม่ก็ส่งข้อความมา ก็อาจจะรับเป็นกรณีพิเศษได้ โอเคครับไปดูกันในเกม ไม่ได้อะไรมากหรอก อยากเล่นเท่านั้นแหละ พอมาสิบโมงลองเล่นรอบหนึ่งละ อยากดูสองทีมนี้ได้ครับ นี่ตัวเอสของผม ตัวนี้คือจะเป็นตัวที่เพื่อนเอาไปใช้ได้หนึ่งหนึ่งตัว กดเข้าไปหน่อยสิฮะ พยายามอย่ากดที่ตรงรูปภาพนะครับ เพราะมันจะเด้งไปในที่ที่เราปิดยาก <laughs> มันจะโหลดข้อมูลขึ้นมา โหลดข้อมูลรูปภาพอะไรขึ้นมา มันโอ้โห รอเป็นสิบนาทียังไม่ลงเลย ค่าพลังเยอะเดี๋ยวจะมาพูดกันอีกรอบ เมื่อ จะพูดเมื่อผมเข้าใจแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่นี่ก็ค่า skill ที่ว่า ถึงเขาจะใช้คำอื่นก็เถอะ Specialize แต่สำหรับผมมันก็คือ skill นี่แหละ และนี่ครับ Super Power Up รวมร่างตัวเดียวกันได้ ห้า ครั้งครับ ก็จะได้มาอีก ห้า skill point แล้วก็จะได้ stat เพิ่มด้วยในส่วนนี้ โอเคครับลุยกันก่อน ไม่อยากอยู่นานครับ โอ้ อันตรายนะเนี่ย โอเคเต็มร้อย โอ stack ก็ยังไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าจะเล่นขำๆก็ได้ แต่มันจะค้างบ่อยเหมือนกัน ในเกมนี้ถ้าหลุดเกม ก่อนแข่งเสียทุกอย่างเลยนะครับ ปรับแพ้ด้วย ปรับแพ้แล้วไม่ได้ค่าอะไรคืนมาด้วย ง่ายๆครับ skill steal ไป ตัวนี้ก็มี skill อันนึงคือโดนอัดและเกจเด้งครับ action bar ขึ้น ตาเราแล้วครับ ตัดบอลได้ก็จ่ายครับ ถ้าเข้าตัวกลางนี่ทำไง ถ้าเป็นผมอยากจะชูตเลยมากกว่า แต่ถ้ามาจ่ายมาที่ตัวนี้ มันบวก attack มาแล้วก็ ขอชนแล้วกัน penetrate ด้วย skill ใช้ไปหนึ่งช่องไป ถ้าเราชนเนี่ยบอลยังอยู่ที่เรา แต่ก็ถ้าเจอตัว steal เก่งๆ มันก็อาจจะย่างบอลเราจากเท้าเราไปได้ ชนเด้งมาที่ตัวนี้แล้วกดพลาดก็ได้ครับ เพื่อเพิ่ม attack คือถ้ามันเด้งเองพอ action bar เต็มมันจะไม่ได้ ในส่วนของ assist ครับ ในส่วนของการ pass คือมันก็มีโกเก่งๆนะครับ ที่มัน pass ไปด้วยแล้วมันบวก skill อย่างอื่นไปด้วยนี่โหดมาก เพราะโกส่วนใหญ่มันจะไม่อัดด้วยตัวเองครับ แต่ผมก็ใช้โกอัดครับ เพื่อความคุ้มค่าของเลือด เอช พี มันเหลือฮะ เอช พี มันสี่ร้อยเนี่ยเราก็ลุยเลยดีกว่า pass อีกรอบครับ skill เต็มแล้วด้วย บาร์เต็ม นี่เขาเรียกว่าสปิริตหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ไม่สนครับใช้ skill shoot ไปเลย เดินเหลือสิบแล้วครับ shoot อีกทีเดียวก็ชนะ แต่อย่างแรกต้องตัดบอลมาให้ได้ก่อน โหเลือดก็เต็มงี้ โอ้ skill อัด ไม่ทราบว่าเห็น skill โยนยาวกันไปหรือยัง จะใช้ action bar ในสองอัน เอ้ย spirit bar แล้วกัน ขอเรียกอันนี้ว่าอย่างนี้ไว้ก่อน แล้วมันจะโยนไปให้กองหน้ามาเลย โหดร้ายกับเรามาก อันนี้รู้ว่าแพ้ครับ แต่ต้องการให้มันดันเกมขึ้นมา เพราะเราไม่มีพลังไปอัดมันละ ถ่วงไปก็เสียเวลา พอแดนกลางเราเหนือกว่าก็ตัดบอลเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับตัดบอลมาก็ชูดเลยครับ พลังเหนือกว่าอยู่แล้ว ส่วนกองกลางเราตัวห้าดาวเยอะ โอเคครับชนะไปอีกนัด โอ้ level up พร้อมกันเลย ฮะนี่คือการ evolution ครับสี่ดาวเป็นห้าดาว ก็จะใช้ตัวพวกนี้ evolution นี่ loading ค้างอีกแล้ว แต่ก็ถือโอกาสนี้แนะนำไปเลยแล้วกัน ก็จะมีดันไม้ล่าไอตัวพวกนี้ มีมาเรื่อยๆครับ แต่ห้าดาวนี่ต้องรออีเวนท์ที่มันเพิ่มโอกาสลงคูณสองหน่อย เพราะส่วนใหญ่ลงไปแล้วมันจะ มาแต่สี่ดาวให้ ห้าดาวให้ครับห้าตาหกตามาตัวหนึ่ง และที่สำคัญในพวกนี้เก่งไหม การเข้าปะทะแต่ละครั้งมันอัดเรา critical ครับ ก็คือถ้าเราแพ้ธาตุมันเออมีมีระบบธาตุด้วย ถ้าเราแพ้ธาตุมันก็คือ ตายเลย แล้วมันก็ยิงแต่ critical ด้วย แต่เลือดมันไม่เยอะครับ โอเคไหนต้องตัดอีกรอบไป ตอนโหลดเกมครั้งแรกก็ ต้องใช้ Wi-Fi นะครับ มันจะ ไอตัวติดตั้งมันก็ความจุไม่เยอะ แต่ก็เหมือนกับเกมอื่นๆก็คือ จะอัปเดตไฟล์จะโหลดไฟล์มาเพิ่ม เกมนี้ใช้ไฟล์เยอะมากด้วย ก็ต้องไปอยู่ใกล้ๆ Wi-Fi หน่อย นี่ฮะบังคับเลยใช้ Wi-Fi จะใช้ สามจี ใช้อะไรมันจะโห เปลือง ก็มีการแนะนำด้วย รู้สึกของจะมีเสียงเกาหลีด้วยนะ เกมเกาหลี ก็เหมือนเกมมีแต่เกมเกาหลีนะ แต่ก็สนุกอะก็ว่ากันไม่ได้ ถึงจะไม่ค่อยชอบอะไรอะไรก็เหอะ เกมญี่ปุ่นจะดูเหมือนเขา เอาใจเราได้ดีกว่านะ ก็คือแบบ พัฒนาแบบยั่งยืน แต่บางทีเขาทำมาให้เฉพาะประเทศเขาเล่นไง เขาขายคนในประเทศเขาก็ได้กำไรละ ไม่จำเป็นต้องมาลงทุนกับระดับโลก ระดับโลกมันก็จะมีปัญหาอะไรอ่ะ เขาก็ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย ก็จะมีค่าใช้จ่าย ทำเซิร์ฟเวอร์สำหรับทั่วโลกก็มีค่าใช้จ่าย แล้วถ้า ทำระดับโลกแล้วไม่มีคนเติมเงินมันก็ ขาดทุนเขาก็ไม่ค่อยอยากทำกัน ลงได้สักเกมไหมเอ่ย นี่ไม่ใช่อะไรเลยนะครับ อยากเล่นเฉยๆนะ ก็มาเล่นโชว์นี่แหละ นี่ครับ ก็ไม่เหมาะกับเด็ก เพราะติดเลท ก็ไม่เปลือยแต่ก็โป๊นิดหน่อย ตานี่ครับ เราเหนือกว่าในระดับในตรงเลเวลไงครับ เกมนี้มีดาวเยอะกว่า มีดาวดาวเยอะสำคัญก็จริง แต่เลเวลก็สำคัญครับ Pass ครับ Penetrate Pass เพิ่มแรงโจมตีแล้วก็ Penetrate ไปเข้าปะทะ แล้วตัวนี้มันมีค่า pass จะแรงกว่าตัวเมื่อกี้ pass เสร็จแล้วมันจะฮิวให้ตัวเองด้วย ฮิวให้แถบทั้งแถวที่มันอยู่ด้วย ถ้ามัน เอามาวางยืนในตำแหน่งกองหน้า เวลามัน pass มันก็จะเพิ่มพลังให้แถวกองหน้า แต่นี่ไว้ยืนกองกลาง แต่มันเดินดันแถวมานี่ไม่นับ เวลามัน pass มันก็จะเพิ่มพลัง เอช พี ให้กองกลาง ส่งแต่ตัวนี้อีกแล้ว ก็ต้องเป็นเนเทครับตัวนี้ กองหน้าซ้ายทึกของผม ตัวนี้ก็สามดาวนะครับ ปีกซ้ายผม ตอนเริ่มมันมีแค่นี้ไง ผมได้ห้าดาวกลางกับหลัง น่าเบื่อมาก กองหน้าแล้วเนี่ยตัวชนเนี่ย อ่านแว่วๆไงว่า โอ้โห บอลมันเต้งที่โกเนี่ย อันนี้จะน่ากลัวมาก พอจะตัดบอลได้ เขาไม่มีโกอยู่แล้วฉากก็จะเป็นประมาณนี้ครับ คือยิงค่าเป็นประตูเลย เอช พี เขาหมดแล้ว ก็จัดการไหมครับ โอเค ระบบ พอเข้าใจกันไหมเอ่ย พอสนุกกันไหมเอ่ย ก็ยังไม่แนะนำอะไรมากก็ต้องลองเองครับ ว่าจะชอบแนวนี้ไหม การหาการ์ดอะไรก็ เหมือนทุกเกมครับ ถ้าไม่มีเงินเติมก็ต้องมีความ พยายามในการเล่น มีเวลาในการเล่น ก็ยังไงก็ต้องสู้ในสู้ได้ในสักวันนั่นแหละ มันจะสำคัญตรงที่เราจะไม่ ไม่ต้องสู้กันตรงๆกับ player พวกคนอื่น แต่อันนี้จะมีระบบอะไร อ๋อ auto team เราไปชนะคนอื่น เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นระบบ auto ก็คือ แล้วแต่ดวง ว่ามันจะส่งหรือมันจะชน จะเล่นก็ได้ ก็คือจะแตกต่างกันตรงนี้ ดวงดีก็ชนะ ทำให้ถึงตัวเราไม่เก่งไม่ได้ตัวเทพทั้งหมด ก็ยังมีโอกาสชนะ ส่วนใหญ่ก็สู้กระดานแล้วก็ใช้สมองของตัวเอง ก็คือถ้าเรารู้จังหวะดีๆเราก็ชนะได้ได้ทุกทีม แต่ก็ต้องมีตัวที่ดีพอในระดับหนึ่ง โอเคครับ จบอันนี้แล้วเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการแนะนำระบบทีมและผู้เล่น อันนี้ขอจบไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ รายชื่อผู้แนะนำ ไม่รู้แจก player ห้าดาวหรือว่าแจกคริสตัล แต่ถ้าเขามีให้ใส่ ก็แสดงว่าต้องมีอะไรให้ โอเคครับ สวัสดีครับ